ส่วนช่วงนี้มาแลเรื่องราวข่าวสารในพื้นที่กันบ้างโดยเฉพาะอควาเรียมหอยสังเนี่ยหลายคนคงจะจับตาแลอยู่ว่าจะพัฒนาสู่มิติในบานะคะล่าสุดเนี่ยทางอบจ.สงขลาค่ะเขามีการเปิดประชุมรับฟังความคิดเห็นในโครงการพัฒนาพื้นที่สำคัญแล้วก็มีการชูไฮไลท์ปรับปรุงอควาเรียมหอยสังมุ่งยกระดับเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดสงขลาค่ะ
ที่โรงแรมลากูน่าแกรนด์แอนด์สปาสงขลาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะเขาจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนพ.ศ. 2548 โดยมีนายสุพิษพิทักษ์ธรรมนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธีการเปิดการประชุมพร้อมด้วยผู้แทนจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์คณะผู้บริหารสมาชิกสภาอบจ.และก็ประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมอย่างคับคั่งค่ะการประชุมในครั้งนี้นะคะเป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนรับทราบข้อมูลและก็แสดงความคิดเห็นต่อโครงการพัฒนาที่สำคัญของจังหวัดสงขลารวม3โครงการค่ะได้แก่โครงการพลิกโฉมอควาเรียมหอยสังวิทยาลัยประมงติณสูลานนท์โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ถนนสายหลักบริเวณพื้นที่หน้าสำนักงานอบจ.สงขลาถึงสะพานติณสูลานนท์และก็โครงการพัฒนาพื้นที่เพื่อเพิ่มศักยภาพด้านการท่องเที่ยวและการขนส่งในพื้นที่แปลงโคกรายตำบลพะวงอำเภอเมืองสงขลาเพื่อเป็นแนวทางให้ดำเนินงานเป็นไปอย่างสอดคล้องกับความต้องการของประชาชนและก็ลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ
โดยบรรยากาศภายในงานนะคะก็เป็นไปอย่างคึกคักค่ะพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็ให้ความสนใจเข้าร่วมรับฟังแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันอย่างหลากหลายทั้งข้อเสนอแนะในการพัฒนาพื้นที่ท่องเที่ยวการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมตลอดจนแนวทางส่งเสริมการค้าการลงทุนในพื้นที่โดยบรรยากาศก็เป็นไปอย่างสร้างสรรค์แล้วก็เปิดกว้างค่ะนอกจากนี้ค่ะที่ประชุมเนี่ยยังได้ร่วมกันแลกเปลี่ยนข้อมูลแล้วก็ข้อคิดเห็นเกี่ยวกับแนวทางการพัฒนาพื้นที่ให้เหมาะสมโดยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ซึ่งรับผิดชอบดำเนินโครงการได้รวบรวมความคิดเห็นแล้วก็ข้อเสนอแนะจากผู้เข้าร่วมเพื่อจะนำไปประกอบจัดทำรายงานแล้วก็กำหนดแนวทางในการดำเนินงานขั้นต่อไปนั่นเองนะคะโดยนายสุพิษพิทักษ์ธรรมนายกอบจ.สงขลาบอกว่าโครงการทั้ง3โครงการเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายหลักที่มุ่งยกระดับสงขลาให้เป็นเมืองต้นแบบด้านเศรษฐกิจการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวแล้วก็การคมนาคมขนส่งโดยระบุว่าได้จัดทำประชาคมเพื่อสอบถามความคิดเห็นจากพี่น้องประชาชนแล้วก็ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียพร้อมทั้งเตรียมงบประมาณสำหรับสำรวจแล้วก็ออกแบบไว้เรียบร้อยแล้วในปี 2569 ขณะนี้อยู่ระหว่างรอการส่งมอบพื้นที่จากกรมธนารักษ์คาดว่าจะแล้วเสร็จภายใน 6 เดือนค่ะจากนั้นจะเดินหน้าโครงการอย่างเป็นรูปธรรมทันทีสำหรับแหล่งงบประมาณก็มีการวางไว้2แนวทางก็คือเปิดให้ภาคเอกชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการลงทุนพัฒนาหรือใช้งบประมาณจากรัฐบาลกลางแล้วก็อบจ.เนี่ยมาสมทบโดยเชื่อว่าเมื่อโครงการดำเนินการแล้วนะคะจะสร้างเศรษฐกิจการท่องเที่ยวแล้วก็จะเป็นแลนด์มาร์คสำคัญที่ประชาชนค่ะจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของสงขลาได้อย่างชัดเจนภายใน4 ปีนั่นเองค่ะลองฟังเสียงแรกค่ะ
เรื่องงบประมาณนะครับ เรื่องการเปลี่ยนตรงนี้ เรื่องการปรับปรุงตรงนี้นะครับ ผมก็คิดไว้ 2 แนวทาง แนวทางที่ 1 ก็คือจะให้เอกชนมาร่วมลงทุนนะครับ และร่วมกันแนวทางที่ 2 ก็อาจใช้งบประมาณ อาจจะต้องของบประมาณจาก รัฐบาลกลาง หรืออบจบางส่วนนะครับ ก็อาจจะสมทบด้วยอะไรด้วยนะครับ เพื่อให้ตรงนี้ เป็นที่สร้างเศรษฐกิจ เป็นที่สร้างแหล่งท่องเที่ยว และเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญที่สุดของจังหวัดสงขลาครับ คือตรงนี้มันอยู่ที่กระบวนการงานนะครับว่าภาค ส่วนต่างๆ จะเร่งรัดให้เราขนาดไหน แต่ผมตั้งมั่นใจและก็ตั้งใจว่า 4 ปีนี้ก็จะเห็นภาพชัดเจนในมิติของอควาเรียมและแลนด์มาร์คสงขลานี้นะครับ